สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงเวลาของลุยข่าวร้อนในคืนวันนี้นะคะ เราจะเริ่มต้นกันด้วยการตรวจสอบความคืบหน้าเหตุการณ์ไฟไหม้ เพลิงไหม้คลังเก็บน้ำมันเครื่องศูนย์อะไหล่โตโยต้าเอเชียแปซิฟิกที่อำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ วันนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมที่อาจจะเกิดขึ้นกับชุมชนใกล้เคียง ติดตามรายงานจากคุณวรพันธ์สุขแก้วค่ะ
เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานลงพื้นที่หาสาเหตุไฟไหม้คลังเก็บน้ำมันเครื่องศูนย์อะไหล่โตโยต้าเอเชียแปซิฟิกอำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทราหลังเกิดเหตุระเบิดขึ้นในช่วงหัวค่ำของวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมทำให้คลังเก็บสินค้าพื้นที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ตารางเมตรที่มีน้ำมันเครื่อง สามหมื่น ลิตรอะไหล่รถยนต์เตรียมส่งต่างประเทศได้รับความเสียหายทั้งหลังสร้างความเสียหายหลายล้านบาท ท่านผู้ชมครับที่เห็นอยู่ด้านหลังผมคือสภาพโรงเก็บน้ำมันของศูนย์โตโยต้าที่เกิดไฟไหม้ในจังหวัดฉะเชิงเทราครับซึ่งเจ้าหน้าที่ต้องใช้เวลากว่า ห้า ชั่วโมงครับจึงสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้ครับ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องหารือร่วมกันเพื่อหาสาเหตุที่เกิดขึ้นได้กระจายทีมออกเป็น สาม ทีม ทีมแรกจากกองพิสูจน์หลักฐานตรวจหาสาเหตุเพลิงไหม้ทีมกรมโรงงานอุตสาหกรรมลงพื้นที่เก็บตัวอย่างน้ำหาสารปนเปื้อนที่อาจส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมรวมถึงทีมจากอำเภอและสาธารณสุขจังหวัดตรวจสุขภาพชาวบ้านที่อาจได้รับผลกระทบในรัศมี หนึ่ง กิโลเมตร
ถ้าหากว่าเสร็จสิ้นภายในวันนี้ได้ก็ผมก็อยากจะเป็นเป็นเรื่องที่ดีนะครับเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่า ในเรื่องของการดูแลชุมชนอะไรต่างๆก็อยากให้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 จบในวันนี้นะครับ
ในด้านสิ่งแวดล้อมมีการคาดการณ์ว่าอาจมีน้ำมันปนเปื้อนอยู่ในแหล่งน้ำสาธารณะซึ่งหลังจากเกิดเหตุทางบริษัทได้ปิดกั้นเส้นทางน้ำที่มีน้ำมันปะปนโดยใช้รถแทรกเตอร์ถมดินสกัดกั้นน้ำสามจุดเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำไหลลงคลองที่มีชาวบ้านอาศัยน้ำแห่งนี้เลี้ยงปลาและทำนากุ้งอยู่บริเวณนั้นเป็นจำนวนมากซึ่งทางอุตสาหกรรมจังหวัดคาดการณ์ว่าน่าจะไม่มีสารเจือปนส่งผลกระทบต่อชาวบ้าน
มาตรการของเราเมื่อคืนเนี่ยเราบล็อกนู่นเลยกลัวจะไปเยอะ แต่เมื่อเช้าเนี่ยเราเช็คกลับมาแล้วเนี่ยมันไม่มีน้ำปนเปื้อนไปทางนู้นเยอะเราก็เลยบล็อกตรงนี้ก่อน
น้ำมันเนี่ยที่ปะปนกับน้ำเนี่ยอยู่จุดแค่ตรงนี้สุดตรงนี้แหละ
ครับอยู่แค่ตรงนี้ละตรงนั้นก็จะไม่มีละแต่ว่าผมก็บล็อกไว้นะครับเพื่อเพื่อ play safe
ตอนนี้เราก็จะเก็บน้ำในจุดที่เขาบล็อกเนี่ยที่น้ำมันชนเนี่ย ทุกจุดนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะดูน้ำที่คลองลาดขวาง ว่าคลองลาดขวางเนี่ยสภาพน้ำเป็นยังไง ข้างในเนี่ยไม่ได้ออก แต่ว่าข้างนอกเนี่ยต้องไม่มีผลกระทบฉะนั้นก็ต้องมาดูกัน
นางสมใจฟักสุขชาวบ้านที่อาศัยติดกับโรงงานแห่งนี้มั่นใจว่าสารพิษที่ไหลลงสู่แม่น้ำจะไม่กระทบต่อชาวบ้านที่อยู่บริเวณใกล้เคียงเพราะเวลาผ่านมาเกือบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วยังไม่ได้รับผลกระทบในครั้งนี้
สารพิษก็คงไม่เยอะเหมือนอย่างที่เราเดากันไปเอง อันนั้นคือการวิตกกังวลของมนุษย์ทั้งหลาย
จากการบอกเล่าของพนักงานรักษาความปลอดภัยในคืนวันเกิดเหตุบอกว่าเห็นประกายไฟด้านคลังเก็บน้ำมันสะท้อนมาจากกำแพงหลังจากนั้นจึงเกิดเหตุเพลิงไหม้ซึ่งเวลาผ่านไปเพียง สิบเอ็ด นาทีไฟได้ไหม้เต็มพื้นที่อาคารทำให้ตำรวจสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นไฟฟ้าลัดวงจรแต่ต้องรอผลจากกองพิสูจน์หลักฐานจึงสามารถสรุปหาสาเหตุในครั้งนี้และในส่วนผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมจะต้องรอผลจากกรมโรงงานอุตสาหกรรมว่ามีสารปนเปื้อนในระบบนิเวศหรือไม่ครับสถาพรกลิ่นเสียงดีถ่ายภาพวรพันธ์สุขแก้วรายงานครับ
ขอบคุณคุณวรพันธ์นะคะ ส่วนช่วงหัวค่ำที่ผ่านมาที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะมีแม่ค้าขายขนมของฝากถูกคนร้ายงัดบ้านขโมยเอาทองคำและทรัพย์สินไปกว่า สองล้านบาท บ้านที่ถูกงัดนะคะเป็นบ้านของคุณทองรักนุชท่าโพค่ะอยู่ที่ซอยบรมไตรโลกนาถ ยี่สิบเอ็ด ในอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกบ้านของคุณทองรักนั้นเปิดเป็นโรงงานทำขนมของฝากจำพวกกล้วยกวนมะขามแค่มะขามแก้วปกติคุณทองรักนั้นอยู่บ้านจนถึงประมาณบ่ายสามโมงทำขนมค่ะเสร็จแล้วก็จะออกไปขายของที่ตลาดตรงข้ามโรงพยาบาลพิษณุเวชเป็นประจำพร้อมลูกชายกับลูกสะใภ้และจะกลับถึงบ้านประมาณหนึ่งทุ่มวันนี้พอกลับเข้าบ้านมานั่งทานข้าวคุณทองรักก็สังเกตว่าตู้ไม้ที่ใช้เก็บทรัพย์สินไว้มีร่องรอยถูกงัดจึงให้สามีและลูกชายช่วยกันตรวจสอบก็พบว่าทรัพย์สินที่เก็บอยู่ในตู้ไม้หายไปเกือบทั้งหมดแล้วนะคะและตรวจสอบบริเวณบ้านค่ะก็พบร่องรอยคนร้ายปีนข้ามกำแพงแล้วก็เปิดหน้าต่างบ้านที่เป็นบานเลื่อนเข้ามาจากนั้นก็งัดตู้ไม้เอากล่องที่คุณทองรักใช้เก็บทรัพย์สินค่ะเป็นพวกทองคำทองรูปพรรณสร้อยคอสร้อยข้อมือพระเลี่ยมทอง รวมน้ำหนักกว่า สี่สิบ บาทและยังมีแหวนเพชรที่ใช้ในพิธีแต่งงาน สามสิบ ปีก่อนด้วยมีเงินสดที่เพิ่งเบิกมาอีก เจ็ดหมื่น บาทรวมมูลค่าที่ถูกโจรกรรมไปทั้งสิ้นกว่า สอง ล้านบาทนะคะ คุณทองรักบอกว่าทองนั้นสะสมมาตลอดทั้งชีวิตหายไปอย่างนี้ก็รู้สึกเสียใจอย่างมากจากนี้ก็แจ้งตำรวจนะคะเข้าตรวจสอบแล้วตำรวจได้ประสานกับเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานค่ะตรวจสอบบ้านของคุณทองรักแล้วก็บอกว่าจะเร่งสืบสวนติดตามคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไป คืนวันนี้คริสต์มาสอีฟนะคะโบสถ์สำคัญหลายแห่งได้จัดพิธีอย่างยิ่งใหญ่ในคืนวันนี้ค่ะเริ่มประกอบพิธีมิสซาเนื่องในคืนวันคริสต์มาสอีฟเพื่อรำลึกถึงพระเยซูซึ่งเป็นหนึ่งในพิธีศักดิ์สิทธิ์ที่สุดของชาวคริสต์คุณพัฒน์จินตนกุลจะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศคึกคักที่โบสถ์วัดพระมหาไถ่ค่ะ
ผู้ชมคะแทบจะไม่แตกต่างกับชาวพุทธเลยนะคะเพราะว่าชาวคริสต์เองก็จะมีการประกอบพิธีกรรมทางศาสนาที่เรียกกันว่าพิธีมิสซาคือปกติแล้วนะคะพิธีมิสซาชาวคริสต์ก็จะมีการประกอบกันเป็นกิจวัตรอยู่แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงวันอาทิตย์ที่เราจะเห็นชาวคริสต์หลายๆคนเดินทางเข้าโบสถ์เพื่อร่วมในพิธีมิสซาค่ะคือพิธีมิสซาที่จัดขึ้นในคืนวันคริสต์มาสอีฟในเรื่องของกระบวนการแทบจะไม่มีอะไรแตกต่างกันเลยนะคะแต่ถ้าหากว่ามองในเรื่องของความสำคัญนั้นแตกต่างกันอย่างมากค่ะเพราะว่านี่เป็นพิธีมิสซาที่มีขึ้นในคืนวันคริสต์มาสอีฟก่อนที่จะถึงวันคล้ายวันประสูติของพระเยซูนั่นเองและตอนนี้ที่โบสถ์ในวัดพระมหาไถ่นะคะก็เริ่มที่จะคลาคล่ำไปด้วยชาวคริสต์ทั้งจากชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาตินะคะก็เริ่มที่จะทยอยเดินทางเข้ามาเพื่อร่วมในพิธีในวันนี้กันแล้วค่ะ พิธีมิสซาในวัดพระมหาไถ่โบสถ์คริสต์ทรงไทยแห่งแรกของประเทศเป็นไปอย่างคึกคักตั้งแต่ช่วงเย็นของวันเลยค่ะชาวคริสต์ค่อยๆเดินทางกันมาเรื่อยๆซึ่งจะใช้เวลาในพิธีการราวหนึ่งชั่วโมงในรูปแบบของสากลที่ชาวคริสต์ทั่วโลกเข้าใจตรงกัน นอกจากพิธีมิสซาในภาษาอังกฤษแล้วที่วัดพระมหาไถ่แห่งนี้ก็ยังมีการประกอบพิธีในภาษาไทยอีกด้วยก็ขึ้นอยู่กับว่าใครสะดวกในช่วงเวลาใดและรูปแบบใด
เยอะเป็นเป็นธรรมเนียมเป็นปกติอยู่แล้วอืมเขาเรียกว่าเป็นพิธีบูชามิสซาเพื่อขอบพระคุณพระ และเป็นการเฉลิมฉลองนี่เป็นพิธีหลัก ของคาทอลิกพิธีมิสซาคือพิธีหลัก และเป็นการ ระลึกถึงการที่พระ พระเยซูคริสต์เจ้าทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเรา และเป็นเป็นเป็นการขอบคุณเป็นการ วอนขอเป็นการ ขออภัยเป็นการรวมอยู่ในนี้ทั้งหมดเลย
พิธีมิสซาวันนี้ต้องบอกว่ามีชาวต่างชาติมากกว่าชาวไทยเสียอีกค่ะซึ่งแต่ละคนที่มาก็ต่างประทับใจในการประกอบพิธีมิสซาของชาวคริสต์ที่มีการผสมผสานความเป็นไทยนั่นก็คือการไหว้เข้าไปด้วย
Because it's the most beautiful ceremony every every year we love to come to this church.
อย่างครอบครัวชาวออสเตรเลียครอบครัวนี้ค่ะที่เดินทางมาร่วมพิธีในช่วงวันคริสต์มาสที่ประเทศไทยเกือบทุกปีเพราะมีส่วนหนึ่งของครอบครัวอยู่ที่นี่และประทับใจในพิธีกรรมที่สวยงามเช่นนี้
It's Christmas Day and joy and happiness and freedom for all people in Thailand, especially for the lovely king and queen.
หรือชายชาวอินโดนีเซียคนนี้ ที่ทำงานอยู่ในประเทศไทยมานานหลายปีและมาร่วมพิธีในคืนวันคริสต์มาสเช่นนี้เป็นประจำเพราะช่วงเวลาของคริสต์มาสคือช่วงเวลาของครอบครัว
Thank you very much.
ช่วงเวลาการมอบความรักและความสุขให้แก่กันแม้จะไม่เคยได้รู้จักกันเลยก็ตามตามหลักคำสอนของศาสนาที่ว่าการส่งมอบความรักให้แก่กัน
ในพิธีเรามีรับศีลเรียกว่าศีลมหาสนิทคือรับพระกายพระโลหิตของพระเยซูเจ้าในรูปปรากฏของรูปปังกับเหล้าองุ่น ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ไม่น่าเชื่อ แต่เป็นสิ่งที่เราเชื่อ เชื่อเพราะพระวาจาของพระ เพราะว่าพระองค์พูดอะไรไม่เคยไม่มีความจริง พระองค์พูดเป็นความจริงเสมอ เชื่อเพราะความจริงของพระวาจา
นี่แหละค่ะบรรยากาศเพียงส่วนหนึ่งของพิธีมิสซาในค่ำคืนแห่งคริสต์มาสอีฟที่เป็นหนึ่งในพิธีสำคัญและศักดิ์สิทธิ์ที่สุดของชาวคริสต์ที่เรามักจะเห็นการประกอบพิธีเช่นนี้ท่ามกลางบรรยากาศที่หนาวเหน็บซึ่งก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่าลมหนาวที่พัดเข้ากรุงเทพเมื่อช่วงเช้าวันนี้จะเชื่อมโยงกับความศักดิ์สิทธิ์ของพิธีของชาวคริสต์นี้อย่างไรหรือไม่ศักดิ์ชาญชัยขพงศ์ถ่ายภาพพัฒจินตนกุลเนชั่นทีวีรายงาน
อีกครึ่งชั่วโมงเมืองไทยก็จะเข้าสู่วันคริสต์มาสอย่างเต็มที่แล้วนะคะ แต่ว่าที่สหรัฐค่ะบรรยากาศในตลาดหุ้นกลับไม่ค่อยสดใสรับกับช่วงเทศกาลคริสต์มาสนัก เป็นเพราะอะไรคะคุณเทพกิจคะ
ครับตอนนี้บรรดานักลงทุนยังคงกังวลเรื่องของหน้าผาทางด้านการคลังหรือว่า Fiscal Cliff นะครับที่ตอนนี้เขากลัวกันว่าจะไม่ทันในช่วงปีนี้อาจจะต้องเลื่อนไปในการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ไปยังปีหน้านะครับวันนี้ตลาดหุ้นสหรัฐนะครับเปิดทำการมานะครับล่าสุดก็ยังคงปรับตัวลดลงไปนะครับอย่างดาวโจนส์ครับวันนี้ปรับตัวลดลงไป สี่สิบเจ็ด จุดนะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง จุด เอส แอนด์ พี ห้าร้อยนะครับลดลงไป สี่จุดสามหนึ่ง จุดอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบห้าจุดแปดสี่ จุดนะครับแล้วก็ NASDAQ อยู่ที่ สามพันแปด จุดเจ็ดสอง จุดนะครับลดลงไป สิบสอง จุดกว่าๆนี่นะฮะก็เกิดขึ้นหลังจากที่นายจอห์นโบเนอร์นะครับประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐจากพรรครีพับลิกันนะครับได้ยกเลิกการลงมติรับร่างกฎหมายภาษี เพราะว่าไม่สามารถรวบรวมเสียงจากภายในพรรคได้มากพอ นักลงทุนก็วิตกกังวลจากการหารือนะครับว่าอาจจะมีการเลื่อนออกไปเป็นปีหน้าและสหรัฐอาจจะเผชิญกับวิกฤตงบประมาณที่จะส่งผลกระทบอย่างหนักต่อเศรษฐกิจของสหรัฐเองนะครับและก็คาดว่าวอลุ่มการซื้อขายวันนี้จะเบาบางเพราะว่าตลาดจะปิดทำการเร็วกว่าปกตินะครับนี่ก็เป็นความกังวลของนักลงทุนของสหรัฐเองนะครับที่ยังคงไม่มั่นใจนะครับว่าสหรัฐเองซึ่งเหลือเวลาในปีนี้อีกไม่มากเท่าไหร่นะครับถ้าหากว่าพ้นปีนี้ไปแล้วนะครับภาระต่างๆก็อาจจะเพิ่มมากขึ้นได้นะครับโดยเฉพาะเรื่องของมาตรการนะครับเรื่องของภาษีที่อาจจะกลับมาเก็บอีกครั้งหนึ่งและก็จะส่งผลต่อการจับจ่ายใช้สอยของประชาชนนะครับแม้ว่าอาจจะทำให้เงินส่วนใหญ่ในกระเป๋าของภาครัฐของสหรัฐเองเนี่ยจะมีมากขึ้นก็ตามนะครับจากสหรัฐแล้วนะครับพามาดูปัญหาความวุ่นวายภายในองค์กรของภาคเอกชนอย่างสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยกันบ้างนะครับที่วันนี้ยังคงส่อเค้าหนักนะครับหลังจากที่ทั้งสองกลุ่มนะครับที่ขัดแย้งกันไปขัดแย้งกันมาเนี่ยวันนี้ก็มีการประชุมคณะกรรมการถึงสองเวทีพร้อมๆกันครับ วันนี้นะครับกลุ่มแรกที่มีการประชุมกันที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับนำโดยประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยคุณพยุงศักดิ์ชาติสุทธิผลนะครับ ท้ายที่สุดนะครับมีการรวบรวม ตัวเลขที่มีการเข้าร่วมการประชุมของคณะกรรมการครั้งนี้นะครับที่มีทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดสิบสามคน ก็เท่ากับว่าเสียงก็เกินครึ่งหนึ่งนะครับจากสามร้อยสี่สิบแปดคนนะครับขณะที่อีกเวทีหนึ่งนี่ก็น่าขำขันเหมือนกันนะเพราะว่าสามร้อยสี่สิบแปดคนนะกลุ่มแรกปาเข้าไปแล้วหนึ่งร้อยแปดสิบสามคนแต่อีกกลุ่มหนึ่งเนี่ย บอกว่ามีคณะกรรมการที่มาประชุมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกคนพอมาบวกกันแล้วเกินสามร้อยสี่สิบแปดคนนะตอนนี้ก็เลยมีการตั้งข้อสังเกตบอกว่าอาจจะมีนะครับสมาชิกหรือว่าคณะกรรมการบางคนเนี่ยนะครับวิ่งรอกสองงานเลยนะก็ยังไม่ได้ฝักใฝ่ฝ่ายใดเป็นพิเศษนะครับก็อาจจะไปประชุมเวทีแรกเสร็จก็ไปประชุมอีกเวทีหนึ่งหรืออาจจะส่งตัวแทนไปประชุมแทนนะครับอีกเวทีที่ว่านะฮะที่บอกนี้ก็คือ การประชุมของคณะกรรมการที่นำโดยเลขาธิการสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยคุณธนิตโสรัตน์นะครับจัดขึ้นที่โรงแรมดุสิตธานีนะครับก็บอกว่าการประชุมวันนี้นะครับก็ยังคงเกิดขึ้นเพราะว่ามีสมาชิก ทั้งหมดอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกคนนะครับแล้วก็บอกว่าคณะกรรมการชุดนี้จะประชุมอีกครั้งหนึ่งวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมพร้อมๆกับมีแนวคิดในการตั้งคณะกรรมการร่วมสองฝ่ายนะฮะ เข้ามาแก้ไขปัญหาความขัดแย้งภายในองค์กรนะครับแล้วก็มีการชี้แจงข้อเท็จจริงการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งละเอียดถึงแปดข้อเลยทีเดียวนะครับเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาเนี่ยผมมีโอกาสพูดคุยกับ คุณธนิตโสรัตน์นะครับเลขาธิการสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยซึ่งตอนนี้ก็คล้ายๆกับแบ่งรับแบ่งสู้อยู่นะว่าคือ ก็พร้อมกลับมาฟอร์มทีมใหม่แต่ในขณะเดียวกันก็ยังคง ไม่ค่อยดีนักนะครับกับการที่ยังคงเห็นชื่อประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยที่ชื่อคุณพยุงศักดิ์ชาติสุทธิผลนะครับแล้ววันนี้เนี่ยคุณธนิตก็ให้สัมภาษณ์นะครับบอกว่าถ้าหากว่ากลุ่มของคุณพยุงศักดิ์เองเนี่ยจะฟ้องในข้อหาที่กลุ่มของคุณธนิตเองใช้แอบอ้างให้โลโก้นะครับ กลุ่มตัวเองก็จะฟ้องคุณพยุงศักดิ์เช่นเดียวกันในข้อหาแอบอ้างใช้โลโก้นะครับแล้วก็แอบอ้างใช้ชื่อสภาอุตสาหกรรมด้วยเพราะว่าคุณพยุงศักดิ์ถูกคณะกรรมการสภาอุตสาหกรรมชุดของตัวเองเนี่ยปลดออกจากตำแหน่งปลดออกจากตำแหน่งตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนแล้วนะครับขณะที่ฝากฝั่งของคุณพยุงศักดิ์เองนะฮะวันนี้ก็ให้สัมภาษณ์หลังจากที่ประชุมเสร็จสิ้นนะครับก็บอกว่าที่ประชุมมีมติในการดำเนินคดีกับกลุ่มที่แอบอ้างใช้สัญลักษณ์และก็ชื่อของสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย เพราะตามพรบก็มีข้อบังคับห้ามในการใช้แอบอ้างแล้วก็มีโทษตามอาญานะครับเพราะว่าจะทำให้เกิดภาพลักษณ์ของสภาอุตสาหกรรมได้รับความเสียหายไปนะครับก็ถือว่าตอนนี้ทั้งสองกลุ่มก็ยังไม่ยอมรับซึ่งกันและกันนะฮะ ก็ยังไม่รู้ว่าจุดลงเอยจะเป็นยังไงต่อไปนะฮะเพราะว่าช่วงเย็นที่ผมได้พูดคุยทั้งฝั่ง คุณพยุงศักดิ์นะครับโดยคุณเจนนำชัยศิริเนี่ย นะครับก็บอกว่ายังคาดเดาไม่ได้เลยว่าท้ายที่สุดแล้วนะครับปัญหาภายในของสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างจะลงเอยโดยการที่มาคืนดีกันไหมนะแต่ภาพนี้อาจจะเห็นได้ค่อนข้างยากมากนะครับแต่คุณเจนบอกว่า หากนะครับทั้งสองกลุ่มยังไม่เดินหน้าเข้ามาคุยกัน ปัญหาต่างๆก็อาจจะบานปลายมากยิ่งขึ้นและก็อาจจะต่อไม่ติดเลยนะฮะก็เท่ากับว่าตอนนี้ก็คงต้องจับตาดูนะว่าจะมีการฟ้องร้องเกิดขึ้นนะครับจากกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งอยู่หรือเปล่าในขณะเดียวกันเนี่ย ตอนนี้สังคมก็ยังงงอยู่แล้วฮะว่าสภาอุตสาหกรรมแล้ว เวลาจะไปขอ ความคิดเห็นหรือว่าไปขอข้อเสนอแนะที่จะส่งตรงไปถึงภาครัฐเนี่ยจะต้องไปขอความคิดเห็นจากกลุ่มไหนกันแน่นะฮะ ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่โอละเวงมากนะฮะต้องติดตามตอนต่อไปนะฮะว่า ปัญหาของทั้งสองกลุ่มเนี่ยจะจบยังไงนะครับถ้าหากว่ามีความคืบหน้ายังไงเดี๋ยว โต๊ะข่าวเศรษฐกิจ Nation Channel ก็จะเกาะติดมาฝากคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนี่แหละและทั้งหมดก็คือประเด็นด้านเศรษฐกิจนะครับสำหรับช่วงนี้กลับไปที่คุณมาพรอีกครั้งหนึ่งครับ
ขอบคุณคุณเทพกิจค่ะ และขอบคุณคุณผู้ชมสำหรับการติดตามลุยข่าวร้อนในคืนวันนี้นะคะ มีความสุขกับคืนคริสต์มาสอีฟกันค่ะ เราสองคนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ